สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมของแปลกครับมวยไทยสไตล์ ShootBoxing ของทัพหลวงบชร2อดีตนักมวยไทยที่เดินทางไปอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นและขึ้นชกในรายการนี้มันนานนับ10ปีจนเรียกได้เลยว่าซึมซับเทคนิคและก็เชี่ยวชาญในรูปแบบในสไตล์การชกของ ShootBoxing เป็นอย่างดี มาติดตามรับชมกันครับว่ามวยไทยแบบ ShootBoxing เป็นอย่างไร ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก ShootBoxing WORLD TOURNAMENT S-Cup 2016 นะครับจัดขึ้นวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 2016 ตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักมวยไทยของเรานะครับนั่นก็คือทัพหลวงบชร2เจอกับทางด้านของโยสเกะมิซุโอจินักชกชาวญี่ปุ่น คู่นี้ครับจะชกกันในกติกา ShootBoxing พิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับและถ้า 3 ยกแรกเสมอครับก็จะมียกต่อเวลาหรือ extra round อีก 1 ยกครับ เห็นมุมนี้นี่น่าจะพอจะเดาออกครับใครเป็นนักมวยไทยครับเพราะเมื่อสักครู่นี่ มุมของนักมวยไทยครับทัพหลวงนี่เพิ่งชูรูปในหลวงครับแต่ทำไมนักมวยไทยรายนี้ถึงใส่กางเกงขายาว และที่กำลังเห็นอยู่นี่ครับเป็นโยสเกะมิซุโอจิครับนักชกชาวญี่ปุ่นครับ อายุ 32 ปีสูง 173 เซนติเมตรครับข้างๆของโยสเกะนะครับนั่นก็คืออดีต ดาราตู้ชื่อดังเลยนะครับนั่นก็คือยุทธพงศ์วงเวียนใหญ่ครับ พี่ยุทธพงศ์นี่เปิดค่ายมวยอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับ เรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ หนึ่งในลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือโยสเกะรายนี้นะครับ กำลังจะถอดมงคลครับสำหรับทางด้านของทัพหลวงครับไฟนั้นอายุ 33 ปีสูง 174 เซนติเมตรครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับแหมนักมวยญี่ปุ่นใส่กางเกงแบบมวยไทยส่วนนักมวยไทยใส่กางเกง ShootBoxing แบบญี่ปุ่นน่าสับกันครับดูงงกันครับ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันครับ ด้านของนักมวยญี่ปุ่นครับนั่นก็คือโยสุเกะนี่เป็นอดีตแชมป์เฉพาะกาลของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ WPBF ในรุ่นไลท์เวทครับ แชมป์รีเบลกติกามวยไทยในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับ เรียกว่ามีดีกรีพอสมควรครับเป็นแชมป์โลกมวยไทยมาแล้วด้วย ขยับเดินเข้าหาครับ ในขณะที่ทัพหลวงนี่มาอยู่ญี่ปุ่นเป็น10 ปีนะครับ สมัยชกอยู่ที่เมืองไทยครับ ก็เคยชกกับมวยมีชื่อเสียงมาแล้วนะครับ อย่างสิงห์มณีแก้วสำริดนะครับอดีตแชมป์อีซูทางทัพหลวงก็เคยชกมาแล้วนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับทิ่มขวา1หมัด คืนครับ กติกา ShootBoxing ก็จะอนุญาตให้มีการหักล็อกครับหรือ submission ในท่ายืนได้นะครับจะล็อกคอหรือว่า ล็อกแบบ guillotine choke ก็ได้นะครับ และถ้าเกิดสามารถทุ่มคู่ต่อสู้ครับโดยใช้ เอวทุ่มนะครับ ก็จะได้คะแนนพิเศษ1คะแนนครับ แต่ถ้าทุ่มข้ามไหล่ได้ครับก็จะได้คะแนนพิเศษ2คะแนนครับนี่เป็นกติกาพิเศษของทาง ShootBoxing นะครับ อีกจังหวะนะครับหวดแข้งขวาไป1ทีครับ พยายามจะวัดพละกำลังทดสอบช่วงล่างครับต่อยตัดลำตัวไปทีครับทางด้านของยูสเกะ นี่ครับโดนหมัดขวาของนี่ครับโดนแข้งขวาเสียบเข่า ดึงมาเสียบดึงมาแทงโอ้โหโดนเป็นชุดใหญ่ครับขวาอีกที ในกติกาของ ShootBoxing ยังไม่เหมือนกับ K1 หรือว่าคิกบ็อกซิ่งทั่วไปครับที่ ในกติกาของ ShootBoxing นี่จะให้จับในได้นะครับคีบตีได้นะครับเพราะว่าอนุญาตให้มีการ ล็อกหรือ submission ในแบบท่ายืนได้นะครับลากมาแทงลากมาเสียบ ลากมาแล้วไงต่อกระตุก ยังไม่ทันกระตุกครับกรรมการแยกซะก่อน มวยไทยนี่กางเกงขายาวนะครับมาดูตอนนี้อาจจะงงงกงกงหน่อยครับว่าทำไมนักมวยไทยใส่กางเกงขายาวนักมวยญี่ปุ่นใส่กางเกงขาสั้นแบบมวยไทย หนึ่งเข้าหาครับ ทางด้านของโยสเกะครับ พยายามต่อยแต่ลำตัวอุ้ยแลกหมัดกันแล้วครับแม่โดนขวาแล้วแกมีสะดุ้งครับทางด้านของอุ้ยจังหวะนี้หล่นครับ เรียบร้อยครับ โดนขวานับ8ไป โอ้ หล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กรรมการสับชกครับโดนมาแล้วครับ2แต้ม1นับครับก็ยังแหมเรียกว่ายังไม่เมามากครับก็ยังไหวครับ ยังขึ้นมาบวกได้อีกครับโดนล่างมาเสียบโอ้เสียบแล้วโหนครับทัพหลวงนี่แกเก๋าจริงๆครับ อย่างเดินเข้าหาครับทางด้านของโยสเกตโดนแข้งไป1ที พยายามเตะเตะหลุดดีครับ ดอกนี้ครับยิงหมัดขวาไปจับในโอ้ยนี่ครับเรียบร้อยครับโดนทุ่มครับเดี๋ยวดูกรรมการครับ ชูครับ1คะแนน ให้ทางด้านของทัพหลวงได้คะแนนพิเศษจากการทุ่มข้ามเอวไปนะครับ เดินเข้าหาครับแม่เสียไป3แต้มแล้วตอนนี้ เสียไปเยอะโอ้โดนเตะขาอ่อนนี่ครับ พยายามจะยิงหมัดครับ แม่หมดยกแรกครับ พัก1นาทีครับยกที่2กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ย้ำอีกทีครับนักมวยไทยกางเกงขายาวนะครับนักมวยญี่ปุ่นกางเกงขาสั้นสีทองนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับยิงหมัดขวาไป1ที ต่อยตัดลำตัวครับอ่ะโดนพอโดนหมัดแล้วแกมีสะดุ้งนะครับ โดนหมัดของนักมวยไทยเรามีสะดุ้งครับ กรรมการแยกครับ ชกไม้ พยายามจะหมัดไปก่อนแล้วครับอุ้ยโดนคีบตีครับ เดินเข้าหาครับเตะขา ก็จะได้ให้คู่ต่อสู้นี่เคลื่อนไหวได้ลำบากนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่มีผลเท่าไหร่ครับไม่ครับขวาสูงครับ นี่ขวาคืนครับโอ้ยขวาเรียบร้อยครับโอ้โหคอพับเลยครับ โอ้โห โอ้คอพาดเชือกเลยครับหมัดเดียวจริงๆครับหมัดขวา โอ้สวยงามครับหมดจดครับ แม่ชัดเจนครับโอ้เรียบร้อยครับแผ่หลาเลยครับตอนนี้ เข้าไปขอโทษขอโพยครับตามภาษานักมวยผู้มีมารยาทครับ เรียบร้อยครับทางด้านของทัพหลวงบชร2ครับนักชกวัย33ปีจากจังหวัดโคราชครับจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกโยสุเกะมิซุโอจินักชกชาวญี่ปุ่นไปในยกที่2ครับด้วยหมัดขวาครับทีเด็ดเลยครับ ต่อยเสร็จปุ๊บนี่แก หัวลูดพาดเชือกเลยครับ คอนี่พาดเชือกเลยครับ โอ้หมัดเดียวจริงๆครับเป็นหมัดที่เด็ดขาดมากๆครับและนี่ครับรับรางวัลพิเศษครับรางวัลน็อกเอาท์จากผู้จัดไปด้วยนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเพียบครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ